ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน บุญใดๆที่เป็นของข้าพเจ้าในโลกสมบัติ ขอพลังแห่งบุญทั้งหลายเหล่านั้น และพรนั้นจงพลันสำเร็จ แก่ข้าพเจ้าในชาตินี้ ชาติปัจจุบัน ขอให้พรั่งพร้อมสมบูรณ์ไปด้วย รูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุข และมรรคผลนิพพาน โดยไม่ต้องรอชาติหน้า และชาติใดๆ ขอจงพลันสำเร็จ พลันสำเร็จ พลันสำเร็จ ในวินาทีนี้ ในบัดนี้ ในวันนี้ ขอจงสมความปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ สาธุ